สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม War Thunder กันอยู่นะ รถถังที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็เป็นรถถังรัสเซีย Battle Rating ไม่เกิน สามจุดเจ็ด นะครับ เกมเพลย์จะเป็นไงนั้นรับชมได้เลยครับ มีคนซุ่มนะ ลาดไปเต็มๆผมเห็นอีกคันนะ รถถังอเมริกา โอ้ยตายไม่หมดนะฮะ ซ้ำอีกครับ ไม่เข้าเฉย โอ้ยโอ้ยโอ้ย คนแบบ
Stop it. Get some help.
ทางซ้ายทางขวานะ โอ้โหใจเย็นด้านขวาใจเย็น ต้องซ่อมก่อนนะ หลบมุมก่อนนะฮะ ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน เฮ้ย เพื่อนมาช่วย ช่วยปะเนี่ย มาช่วยอยู่นะฮะ Very good ซ่อมเสร็จก็ห้าวต่อเลยครับ อย่าไปรอ กี่ทำทางขวามันทำเราไปเยอะแล้ว เฮ้ย ทางซ้ายมีไหมเนี่ย เราต้องขึ้นไปที่สูงกว่านี้นะ มองไม่ค่อยเห็นเลย มีไหมเอ่ย มาให้สักคันหน่อย
<laughs> Yeah, boy.
อืมหลงมาคันหนึ่งแล้วนะ อุ้ยเต็มเต็ม มีไหมเนี่ย <laughs> ทีแรกเห็นมันจริงเราต้องสองสามคันนะ โน่นนะโน่นนะ ข้างหน้า โอ้ เห็นคันใหญ่ก็จริงนะ แต่กลัวคันเล็กหนีเหมือนกัน <laughs> โหลด โอ้ไม่ทันนะ จะได้คันใหญ่ด้วย คันนี้ก็จิ๋วแต่แจ๋วนะ รถรัสเซียคันนี้ โอ้เห็นในป่าไกลมาอีกคันแล้วนะ โอ้ยโดน โหลดกัน จะมีใครอีกไหมเนี่ย อุ้ยมีอยู่ สองคันนะ หลังแล้วกัน ไม่ตายนะ เดี๋ยวต้องซ้ำอีกนัดนะ <laughs> ก็โดนแต่เครื่องยนต์นะ ยังไม่ตายนะ อีกนัดเร็วๆๆๆๆ อ่า นัดนี้เรียบร้อยนะ เหมือนได้ยินเสียงเครื่องนะ มาทางซ้ายนี่แหละ เพราะนั่นไงฮะอยู่ข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องอ้อมก่อน <laughs> ผมยิงไม่เอื้อเลย จังหวะนี้นะฮะ เขาหันข้างให้ ขอเล็งดีๆหน่อยนะ เริ่มตาที่สองแล้ว ตาเมื่อกี้ก็รู้สึกดูดีมากเลย โอ้โหโดนเพื่อนยิงหลัง ยังไงเพื่อน จะให้เราช่วยเหรอ จะถอยหลังกันนะ ผมจะดึงเขาได้ไหมเนี่ย จะลองดึงดูนะ จะได้ไปกันเร็วๆ
Potato chip, dip, dip, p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 otato.
A few moments later.
เมื่อกี้ก็กลายเป็นเราโดนดึงแทนแล้ว สงสัยเครื่องรถของเพื่อนมันแรงกว่า <laughs> สงสัยเราต้องแยกทางกันแล้วล่ะเพื่อน อืมอยู่กลางเมืองแล้วก็ยังไม่เจอใครนะ สงสัยต้องเหยียบไปข้างหน้าอีกหน่อยละ อ่าซอกตึกดี เหมือนได้ยินเสียงเครื่องด้วย นี่ไง เรียบร้อยไปหนึ่งนะครับ นี่ไง ข้างหน้าผมเหมือนจะมีนะ นั่นไง <laughs> โหแต่หลัง นี่คันนี้มาไงเนี่ย ไม่ได้ดูเลย มีไหมเลยมีไหม โอ้โห ด้านข้างตึกทางซ้ายน่าจะมีนะ ข้างหน้าก็วุ่นอยู่
Hello there.
นั่นไงฮะ มีคันจริงๆนะ แต่เราวุ่นกลับไปคันหน้าอยู่นะ เราจะออกมาไหมเนี่ย ไม่เข้า โอ้ยสายพานพัง หยิบก่อนได้ไหม ขอซ่อมก่อน โอ้โห มันดุมันดุจังเลยอะ ซ่อมก่อนนะ ขอเนียนก่อน อืม คันด้านหลัง จะเดินหน้ามาแล้วนะ โอ้โหมาพอดีนะ อืม timing ดีเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เอาเอา พี่ใหญ่นะ ไม่เข้า อืม นัดที่สองก็ไม่เข้า เดี๋ยวเราเก็บไปตัวข้างตึกนี้ก่อนนะ ยังไงมา ไม่ได้มองหลังเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระสุนไปเคลียร์พี่ใหญ่กันนะ เมื่อกี้กระสุนหัวระเบิดยิงไม่เข้าเลย มาเปลี่ยนกระสุนมาแล้ว โอ้โห นัดเดียวระเบิดนะ วิ่งในป่า วิ่งในเมืองเบื่อแล้วนะเรามาวิ่งใน ที่ที่มีหิมะกันบ้างดีกว่า แต่ผมว่าจะวิ่งเข้าไปอยู่ในไซต์กลางนะ ไม่รู้จะมีรถเร็ววิ่งมาหรือเปล่าฝั่งตรงข้าม นั่นไงคันนึง โอ้คันที่สอง มากันเป็นก๊ก ยิงไม่ทันนะเมื่อกี้หลบมุมไปก่อน ถอยหลังมาอย่างนี้ ขออีกนัดเถอะ ไม่ทันนะเพื่อนเอาไปก่อน
Wait a minute. Who are you?
ไม่ได้คันเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> แต่มีอีกคันเนียนอยู่กับต้นไม้อยู่ มุมนี้ยิงเขาไม่ได้นะ เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย ตายแล้วได้ละ หลังจากเคลียร์รถถังเบาได้เพื่อนก็ดันกันมาเต็มเลยนะ ฝั่งนู้นแทบไม่ได้ยิงเลย เพื่อนเต็มเลยกลางไฟ มีคันไหมเนี่ย นั่น ผมว่าแล้วผมเห็นสองอยู่ โอ้โห มาเป็นป้อมปืนนะ ขออีกนัดเถอะ เอ้า ไม่ได้เปลี่ยนเป็นหัวระเบิดไว้นะ เสียดายเลยนะ มัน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 มีคันหนึ่งนะ ได้ไหมเนี่ย หกล้วนๆนะฮะ โอ้โหนี่ก็ดันมาบ้านเขาแล้วนะเนี่ย ขอยิงกัน อืมเก็บยังไง ทันปิดหน้าบ้านเขาได้นี่โอ้โหเล่นใหญ่กันเลยนะทีมเรา ปิดได้แบบยาวๆมีคนแอบอยู่ในหมอกนะฮะ ม่านควันเลย โอ้ไม่รอดเหมือนกัน เดี๋ยววิ่งออกมาดูข้างนอกบ้างนะเหมือนจะเห็นอยู่เหมือนกันนะคนนึง ขึ้นในแผนที่อยู่เมื่อกี้ งั้นนะ หมุนรถก่อน เห็นแล้วว่าอยู่ตรงไหน มามามาให้เราซะดีๆ อุ้ยยิงไม่โดน พลาดแล้วเพื่อน เสร็จไปครับ จะลองเล่นรถ เอ เอ บ้างนะครับว่าจะยิงใครได้หรือเปล่า มีเหยื่อหล่น โอ้ ยิงโดนข้างหลังหมดเลยนะ เรียบไปยังอ่ะ ต้องไปซ้ำโอ้ยเขาหันมาพอดีเลย ไม่ไม่พี่ยิงผม เดี๋ยวแอบก่อนนะ เราต้อง วิ่งไปดักแล้วล่ะ เอ้า มีรถถังตกนะ น่าจะตกสะพานมา เราต้องช่วยเขานะ ในการยิงให้ระเบิดไปเลย ใจร้ายเกินไปไหมเนี่ย แต่เราก็ไม่มีวิธีการช่วยแล้วล่ะ ฉะนั้นโชคดีนะนาย เราจะช่วยนายเอง อ่าระเบิดไปแล้ว อุ๊ยไอ้คันเมื่อกี้มาแล้วนะ อืมแต่ขอยิงก่อนเถอะ ยิงให้หมดนะยิงให้หมดเท่าที่จะยิงได้ เมื่อยิงคนไม่ตายก็ยิงสายพานให้พังให้หมดนะนายจะได้อยู่กับเราตรงนี้แหละเอ้ายิงตั้งนานก็ลืมกดดับไฟนะระเบิดไปด้วยกันเลยทีนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป replay รถถังวันนี้ เป็นไงกันบ้างครับพอเรียกเสียงหัวเราะเรียกรอยยิ้มกันได้หรือเปล่า ผมก็พยายาม คัดแล้วนะว่า มันเป็นยังไงนะ Battle Rating สามจุดเจ็ด ว่ามันนรกโหดหิน หรือเล่นง่ายนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ ค่อนข้างจะ โดนยิงบ่อยนะ เนื่องจากเล่นวิ่งห้าวเกิน มันก็ ถ้าไม่วิ่งเล่นก็โดนเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่ นี่นะฮะสีสันของ War Thunder คลิปหน้าจะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ